โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องมาดามตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม YS6 นั่นเองคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือรีวิวคลาสอาชีพนะครับ Warrior ทั้ง2สายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ขอทิ้งไว้ว่าไม่แน่ใจแล้วกันนะครับก่อนอื่นต้องขอบอกเหตุผลก็เลยว่าสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ครับจะเป็นการรีวิวแบบเรียวๆนะครับจะไม่ค่อยได้ตัดก็คือแบบเพียวๆเลยนะครับซึ่งมันมีเหตุผลอยู่นะครับว่าทำไมผมต้อง รีบหรือว่า อัดคลิปแบบเรียวๆนะอย่างแรกเลยคือเลเวลโลกนะครับ เลเวลโลกจำกัดที่48นะครับในตอนนี้และปัจจุบันนะครับแล้วก็เซิร์ฟเนี้ยเป็นเซิร์ฟ beta test เนาะซึ่งก็คือวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่26นะครับมันก็จะปิด beta test เนี่ยเวลา4ทุ่มซึ่งตอนนี้ผมอัดอยู่ประมาณช่วง10โมง11โมงนี่แหละนะครับ และก็ต้องทำให้เสร็จ4อาชีพด้วยนะครับก็เลยเลียวนิดนึงนะอันนี้คือเหตุผลนะครับแล้วก็เงื่อนไขง่ายๆเลยสำหรับการเปลี่ยนคลาสอาชีพนะครับก็คือต้องเลเวล48นะครับก็จะมี quest นี้ขึ้นมาเห็นไหมหรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ สำหรับ Warrior นะครับก็จะแบ่งเป็นอีก2คลาสอาชีพก็จะมี Knight กับ Berserker นะครับมาดูที่ Knight กันก่อนนะมี Passive Skill อะไรบ้าง อันนี้เป็นอะไรเนี่ยใช้โล่จู่โจมศัตรูรอบๆนะสร้าง damage และ stun damage up สถานะพิโรธนะครับ น่าจะเป็นค่าความโกรธ อันนี้เป็นแผดเสียงปกป้อง แผดเสียงและยั่วยุ monster ให้โจมตีตัวเองนะครับก็คือมียั่วยุนั่นแหละและทำให้ def ตัวเองนะครับ up ระยะเวลา1เมื่อพิโรธเนี่ย def จะ up ไปอีกระดับ1ขั้นนะครับในระหว่าง1 damage ต่อเนื่องศัตรูรอบๆในการใช้พิโรธ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ <laughs> ต้องแปลไทยมาไทยอีกทีอ่ะช่างมัน อันนี้จะเป็นดาบลมปล่อยลมกดสร้าง damage ต่อศัตรูรอบๆเพื่อพิโรธ damage จะเป็น2เท่า อ๋อโอเคนี่เข้าใจอยู่ถ้าเกิดเราโกรธ damage ก็จะ2เท่าเนาะก็ดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ย Knight ก็น่าจะเป็นสายแทงนั่นแหละครับมี skill ยั่วยุนะครับ อ่ะดูที่ Berserker กันบ้าง อำนาจไร้พ่ายเหรอเหมือนสายฟ้าที่ฟาดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสร้าง damage ต่อศัตรูเมื่อปล่อยรับสถานะไม่ยั้งนะครับพิเศษ cri up มากมาย ผมแปลไทยเป็นไทยอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะ มีการ CC นะครับแล้วก็ได้ cri ด้วยสำหรับท่านี้ อันนี้แปลไทยเป็นไทยนะ ต่อไปธุลีสกัดกั้นเหรอ พลังเพลิงมอดไหม้ศัตรูข้างหน้าสร้าง damage จำนวนมากเริ่มปล่อย8วิ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจความแปลเท่าไหร่ ก็เป็น skill หนึ่งแล้วกัน skill ต่อไปดาบลม ปล่อยลมกดสร้าง damage ต่อศัตรูรอบๆ เมื่อพิโรธ damage 2เท่า โอเค ก็สำหรับWarrior เนี่ยที่ผมเล่นอยู่นะครับ วันนี้ผมจะเลือกคลาส Berserker ก่อนละกัน ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็น Knight ได้ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นทั้ง2สาย แต่ถ้าไม่ได้ก็คือเอาแค่สายเดียวก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปลี่ยนคลาสอาชีพกันเลย48แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ
若き冒険。
偉大なる大剣。
お主。
ชีพ โอเคครับผู้ชมผมจะเลือกเป็นคลาส Berserker นะครับ เอาฝั่งนี้เลย โอเค โคตรเท่บอกเลยฮะ เท่จัดๆผู้ชมครับเรามาถึงหน้า skill ของคลาส Berserker เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งบาง skill เนี่ยก็ยังคงมีของ Warrior อยู่ด้วยนะครับ จริงๆแล้วของ Berserker มันเพิ่มมา2 skill แล้วก็ passive อีกเพียบเลยครับ เริ่มมาดูด้านล่าง อันนี้ไม่ใช่ skill นะคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเนี่ยคือเป็น passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับ เพราะมันจะยาวไป ผมจะอธิบายในส่วนที่ skill ที่ใช้ได้ในตอนนี้นะครับแล้วก็รวมถึง passive ในตอนนี้ด้วยนะครับ จริงๆ skill ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นแผ่เสียงปกป้อง แล้วก็ธุลีสกัดกั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาอธิบาย skill กันนะครับ แล้วก็รีวิว skill ไปในตัวเลยแล้วกันนะ มาเริ่มที่ skill แรกนะครับผู้ชม skill สะบั้นลมนะครับเชือดโหดไปข้างหน้าจะปล่อยต่อเนื่อง 3 ครั้ง สร้าง damage สะสม 409% ต่อศัตรูข้างหน้านะครับ ในสถานะพิโรธเนี่ย damage เพิ่มขึ้น 30% หรือว่าสถานะโกรธนั่นเองนะครับ ส่วน passive ก็ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดพิโรธเนี่ย damage สะบั้นลมจะเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นท่านี้ครับ กดได้ 3 ครั้งประมาณนี้นะครับ ต่อไปท่าที่2นะครับ ดาบลม ปล่อยลมกดหลายครั้งโจมตีศัตรูรอบๆ สร้าง damage สะสม 736% ในสถานะพิโรธเนี่ยสร้าง damage ถึง 2 เท่านะครับ ส่วน passive ก็ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะพิโรธนะ ดาบลมก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับ
烈風剣。
นี่ เป็นท่าหากินของคลาส Berserker นั่นแหละครับ เอาไว้หมุนปั่นศัตรูเยอะๆนะ skill ต่อไปนะครับ พยัคฆ์พินาศกระโดดกระแทกพื้นอย่างรวดเร็ว สร้าง damage 302%และ stun 3 วินะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ไว้ใช้กับ PVP อะไรพวกนี้ครับ arena อะไรอย่างนี้ ส่วน passive ก็จะเป็นขยายนะครับ ขยายเวลาของการเผาไหม้นั่นแหละนะครับ เริ่มต้นก็คือ 4 วินะครับ เรื่อยต่อไปก็คือ 5 วิประมาณนี้นะครับ สำหรับ skill นี้ก็เลือกพื้นที่ลงได้นะครับ
もらった。
แบบนี้นะส่วน skill ต่อไปนะครับแฟลชสังหาร เหมือนสายฟ้าที่ฟาดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจริงๆมันเป็นการ dash นั่นแหละครับสร้าง damage ต่อศัตรู 237% และมีโอกาส 50% ได้รับสถานะพิโรธนะครับ ในส่วนของ passive นะครับ แฟลชสังหารได้รับโอกาสพิโรธเพิ่มถึง 70% นะครับถ้าเกิดเรา up อีกก็จะเป็น 80% อันนี้ค่อยว่ากันแต่ผมจะใช้ดูนะครับนี่สามารถเลือกได้นะ ปึ๊บ นี่แล้วก็เป็นดาบไฟครับ นี่เท่ๆเลย skill ต่อไปนะครับแผ่เสียงปกป้อง skill นี้จะเป็นการคำรามนะครับสร้าง damage 79% และยั่วยุ monster รอบๆให้โจมตีตัวเรานะครับแล้วก็จะได้รับสถานะโล่วงแหวนด้วยทำให้ใน8วินาทีนี้ def ตัวเองเพิ่มขึ้น 15% นะครับ แล้วผมจะใช้ให้ดู
俺が相手だ。
นี่เป็นการ buff โล่แบบนี้นะครับแล้วก็ยั่วยุ monster รอบๆนะครับเหมาะกับ PVE เนี่ยท่านี้ดูแล้วนะครับ ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับธุลีสกัดกั้นพลังเปลวเพลิงรวมฟาดฟันศัตรูข้างหน้าสร้าง damage กายภาพ 1,622% ผมจะใช้ดูท่านี้เท่มาก
燃え尽きろ。
ปึ๊บ เป็นท่าที่ damage ได้ดีครับท่านี้ผมมองว่าเหมาะกับ PVE นะ ใช้ใน PVP ก็น่าจะแรงเหมือนกันครับถือว่าเป็นท่าที่สวยมากๆเลยเดี๋ยวเพิ่มเติมให้อีกนิดนะครับผู้ชมผมอัพ passive นี้ไปด้วย passive นี้นะครับจะเป็นติดตัวนะFinal ATK นะครับหรือว่า damage ครั้งสุดท้ายเนี่ยมีโอกาส 5% ได้รับสถานะพิโรธก็คือเร่งค่าโกรธได้ง่ายขึ้นว่างั้นเถอะ อาวุธที่ได้รับเปลวเพลิงนะครับจะได้ damage เพิ่มอีก 50% แล้วก็ skill บางส่วนเพิ่มกำลัง โอเคพอเข้าใจอยู่บ้างใน passive ที่เหลือเนี่ยผมอธิบายนะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆครับแล้วก็ อาจจะทำคลิปไม่ทันเพราะว่าผมต้องอธิบายอีก3อาชีพนะครับในวันนี้นะวันเดียวกันเลย ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับ monster ใน map นี้แหละ monster ประมาณเวล 40-50 นะครับ ไปทดสอบ combo โดยรวมให้ดูนะครับ ตรงนี้แล้วกัน แจ่มๆชัดๆไปเริ่มเลย
白山、受けてみろ。俺が相手だ。ブリランテ、敵陣を一掃する。ほら、灰にしてやる。受けてみろ。白山、俺が相手だ。
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวนะครับอาชีพ Warrior Class Berserker นะครับต้องขออภัยด้วยผมหาที่เปลี่ยนอาชีพไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไงนะก็เลยทำได้แค่รีวิวแค่ class Berserker นะครับเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆเปิดจริงหรือถ้าเกิดผมมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำของเซิร์ฟต่างประเทศแทนครับซึ่งอาจจะไม่มีภาษาไทยนะแต่ก็พอจะแปลให้ได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็แบบ real ๆเลยนะครับสำหรับ class Berserker และเดี๋ยวมี อีก 3 อาชีพที่จะตามมานะครับ จะเป็นคลาสอะไรต่อไปก็เดี๋ยวรอดูในวันนี้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมกำลังจะตัดคลิปนี่แหละ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า